รายการมันอยู่ใต้โต๊ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปย้อนรอยคดีสินบน 20 ล้าน ที่สำคัญ คดีนี้เกี่ยวข้องกับบุคคลระดับสูงของกระบวนการยุติธรรม ที่ตกเป็นจำเลย ถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติฟ้องร้อง คดีนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวผู้ต้องหาชาวไต้หวัน และศาลจังหวัดสมุทรปราการออกหมายขังไว้ในคดีอาญา เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2561 ถึงเดือนธันวาคม 2561 ขณะจำเลยดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาที่ศาลแห่งหนึ่ง เรียกรับเงินจำนวน 20 ล้านบาท จากนายพอหรือโกพอ เพื่อแลกกับการช่วยเหลือในกระบวนการปล่อยตัวชั่วคราว โดยอ้างว่ารู้จักสนิทสนมกับผู้พิพากษาศาลจังหวัดสมุทรปราการ กระทั่งเรื่องเข้าสู่กระบวนการของคณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิด โดยหลักฐานในคดีนี้มีความแน่นหนาอย่างมาก โดยเริ่มจากบันทึกคำให้การของพยานที่ยืนยันว่านายถอได้เรียกและรับเงินจากนายพอจำนวน 20 ล้านบาทในหลายครั้งระหว่างปี 2561 โดยเริ่มจากวันที่ 7 พฤศจิกายน 2561 เมื่อมีการเบิกถอนเงิน 1 ล้านบาทจากบัญชีของนายพอเพื่อมอบให้กับนายถอที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต หลักฐานยังรวมถึงการนัดพบที่โรงแรมย่านสะพานควายกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีการมอบเงินจำนวน 3 ล้านบาท 7 ล้านบาท และ 9 ล้านบาท โดยพบหลักฐานจากบัญชีธนาคารของนายพอที่แสดงการถอนเงินในช่วงเวลานั้น รวมถึงภาพถ่ายและคลิปวิดีโอที่สามารถยืนยันการพบกันระหว่างนายถอและนายพอ กระทั่งวันที่ 30 มิถุนายน 2566 ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางได้พิพากษาให้จำเลยมีความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. 2561 มาตรา 128 วรรค 1 และ 129 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 143 พร้อมสั่งจำคุก 5 ปี และริบเงินจำนวน 20 ล้านบาท หรือทรัพย์สินอื่นของจำเลยแทนตามมูลค่าดังกล่าว แม้คดีนี้ยังไม่สิ้นสุด นายถอยังมีสิทธิ์ต่อสู้คดีเพื่อความบริสุทธิ์ต่อไป แต่ปัจจุบันได้ถูกไล่ออกจากราชการ และเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ไปแล้ว อีกทั้งเป็นการกระทำของนายถอเพียงคนเดียว ไม่เกี่ยวกับองค์กรศาลในภาพรวม แต่ก็สร้างความสะเทือนใจให้กับแวดวงยุติธรรม เนื่องจากการกระทำทุจริตในระดับสูงเช่นนี้ อาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนในระบบกฎหมายได้
ในความเห็นผมนะครับผมมองว่าน่าจะมี3เรื่องนะครับเท่าที่ดูจากการวิจัยต่างๆที่มีคนทำมานะครับรวมทั้ง ภาพประสบการณ์ต่างๆที่พบนะครับในสังคมไทยเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของตัวกฎหมายฮะ ตัวกฎหมายของเราเนี่ยเรามีกฎหมายที่ลงโทษนะครับเจ้าหน้าที่รัฐที่ทุจริตครบถ้วนทุกอันหมดแล้วทุกพฤติกรรมที่ทุจริตเนี่ยเรามีกฎหมายลงโทษหมดแล้วนะครับเพียงแต่กฎหมายบางอย่างมันก็จำเป็นต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการลงโทษในเชิงทรัพย์สินนะครับอันนั้นคือปัจจัยหนึ่งในเรื่องของกฎหมาย อันที่สองเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของสภาพบังคับของกฎหมายฮะ คนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐทุจริตนะครับแม้กฎหมายจะลงโทษแต่กฎหมายไม่มีสภาพบังคับหมายถึงเราไม่สามารถนำคนผิดมาลงโทษได้เนี่ยเขาก็ไม่เกิดความเกรงกลัวฮะและเขาก็ยังเห็นช่องทางที่จะทุจริตคอร์รัปชันอยู่ได้นั่นคือปัจจัยที่2คือการบังคับใช้กฎหมายนะครับปัจจัยสุดท้ายผมว่าเป็นเรื่องสำนึกฮะ ของศีลธรรมแล้วก็สำนึกของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญมากๆและจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องช่วยกันฮะ ทำอย่างไรให้เจ้าหน้าที่ของรัฐมีสำนึกที่ดีสำนึกที่สุจริตนะครับลองนึกภาพนะครับถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐมีสำนึกดีสำนึกสุจริตเนี่ยนะครับไม่ว่ากฎหมายจะมีหรือไม่มีไม่ว่าสภาพบังคับดีหรือไม่ดีเขาก็คงไม่คอร์รัปชันนะฮะตรงกันข้ามถ้าเจ้าหน้าที่สำนึกไม่ค่อยดีแล้วเริ่มไม่สุจริตเริ่มมีสำนึกที่ไม่เป็นสำนึกที่ดีแล้วนะครับในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย มีช่องโหว่ทางกฎหมายมีช่องโหว่เรื่องสภาพบังคับมันก็จะมีแนวโน้มที่เขาจะทุจริตเพราะนั้นในความเห็นผมมีอยู่3เรื่องฮะที่เป็นปัจจัย ที่สำคัญนะครับแล้วก็ควรที่จะ ปรับปรุงแก้ไขและทำให้ทุกอย่างเหล่านี้มันดีขึ้นครับ ถ้ามองในมุมของกฎหมายเนี่ยนะครับก็คือว่าเรามีกฎหมายลงโทษเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ทุจริตหรือคอร์รัปชันในทุกพฤติกรรมนะฮะเรามีอยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะครับและเราเสริมด้วยพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปี 2561 ซึ่งกำหนดฐานความผิดเติมขึ้นมาเพื่อลงโทษพฤติกรรมที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ทุจริตคอร์รัปชันนะครับ เพื่อโทษที่ลงเนี่ยนะครับในกฎหมายต่างๆเนี่ยก็มีโทษจำคุกและจำคุกระยะยาวด้วยฮะ ความผิดฐานทุจริตเนี่ยส่วนใหญ่จำคุกตั้งแต่5ถึง20 ปีจำคุกตลอดชีวิตก็มีนะครับอันนี้ก็คือกฎหมายที่ลงโทษเจ้าหน้าที่รัฐที่ทุจริตที่มีอยู่ในภาพรวมแต่คราวนี้ผมตั้งข้อสังเกตในประเด็นหนึ่งก็คือว่า โทษปรับกับโทษริบทรัพย์สินก็คือโทษที่ลงกับทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่ที่คอร์รัปชันเนี่ยยังน้อยอยู่ครับ เหตุผลก็คือว่าเราใช้ระบบปรับแบบตายตัวนะครับเช่นผมยกตัวอย่างการรับสินบนเนี่ยนะครับถูกปรับด้วยเงินไม่เกิน 400,000 บาทตามประมวลกฎหมายอาญาแต่จำคุกเยอะอยู่นะครับจำคุกตลอดชีวิตจำคุกหลายปีทีเดียวแต่ว่า เวลาจะลงโทษปรับทางทรัพย์สินกับคนที่คอร์รัปชันรับสินบนเนี่ยเราปรับได้แค่ไม่เกิน 400,000 บาทตรงเนี้ยในต่างประเทศนะครับในหลายๆประเทศเขาพัฒนาในเรื่องโทษปรับไปแล้วฮะเราควรจะเป็นประเด็นหยิบยกขึ้นมาแก้ไขกฎหมายส่วนนี้หลายๆประเทศเนี่ยเขาก็คำนวณเป็นผลประโยชน์ของเจ้าหน้าที่รัฐที่รับสินบนไปเพื่อเป็นการสร้างความน่าเกรงขามน่าเกรงกลัวไม่ให้เจ้าหน้าที่ที่รับสินบนไปได้ประโยชน์จากสินบนนะครับอันนี้คือประเด็นในเชิงกฎหมายเรื่องที่2คือเรื่องริบทรัพย์ฮะเรายังริบทรัพย์ได้อย่างจำกัดอยู่นะครับเราเรียกร้องฮะให้มีการนำระบบริบทรัพย์ตามมูลค่าเข้ามานะครับผมอธิบายง่ายๆริบทรัพย์ตามมูลค่าคืออะไรก็คือเวลาที่เจ้าหน้าที่รัฐทุจริตได้เงินไปแล้วหลายล้านเนี่ยนะครับถ้าเงินนั้นมันหายไปหมดใช้ไปหมดหรือโอนฟอกเงินหายไปหมดเนี่ยมันก็ไม่มีทรัพย์ที่ริบตามกฎหมายปัจจุบันกฎหมายปปช.ปัจจุบันเขากำหนดมาตรการริบทรัพย์ตามมูลค่าแล้วครับเรา ได้แต่รอนะครับให้กฎหมายฉบับเนี้ยเอามาบังคับใช้อย่างจริงๆจังๆก็คือว่าแม้เขาได้เงินทุจริตมาเขาเอาเงินนั้นหายไปหมดใช้หมดแล้วหรือโอนหนีไปหมดแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะกำหนดเป็นมูลค่าให้เขาต้องจ่ายเงินเท่ากับจำนวนที่เขาได้รับสินบนคืนมาให้รัฐได้นะครับอันนี้คือมาตรการอีกอันหนึ่งที่เราอาจจะต้องแก้ไขกฎหมายหรือเป็นการ ช่วยกันทำให้กฎหมายบังคับใช้ให้ได้นะครับอันนั้นคือในเรื่องของตัวบทกฎหมายคราวนี้มาดูในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายบ้างครับเหมือนที่ผมบอกในอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าอ้าวทำไมเรามีกฎหมายตั้งเยอะแยะเรามีบทลงโทษเจ้าหน้าที่รัฐทุจริตเต็มไปหมดทำไมเจ้าหน้าที่รัฐก็ยังเห็นช่องทางและก็ทุจริตนะครับเหตุผลเพราะประเด็นที่2คือสภาพบังคับกฎหมายนะครับ สภาพบังคับกฎหมายเราอ่อนแอตรงไหนครับผมมองประเด็นอย่างนี้นะครับก็คือว่าการบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิผลป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐทุจริตนะครับก็คือต้องเป็นการลงโทษคนที่ทุจริตนะครับ ที่แน่นอนและรวดเร็วฮะ คำว่าแน่นอนคืออะไรก็คือทุจริตถูกลงโทษแน่อย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยมันจะทำให้ส่งสัญญาณไปที่เจ้าหน้าที่รัฐทั่วประเทศเลยว่าจะไม่กล้าทุจริตนะครับอันที่สองคือรวดเร็วฮะ ถ้าเราถูกลงโทษแน่นอนแต่เผอิญการดำเนินคดีล่าช้าฮะ เจ้าหน้าที่รัฐที่ทุจริตเกษียณไปแล้วหรือถึงแก่กรรมไปแล้วคดียังไปไม่ไปไหนอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นการลงโทษที่ล่าช้าคนก็จะไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับเพราะนั้นสองคำเนี่ยที่มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลมากในการป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐทุจริตคือแน่นอนก่อนอันที่สองคือต้องรวดเร็วด้วยคราวนี้ถ้ามามองในเรื่องการดำเนินคดีในคดีทุจริตทั้งหลายเนี่ยนะครับผม มีสองประเด็นที่อยากอภิปรายนะครับและเสนอในกระบวนการในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามทุจริตด้วยก็คือว่าทำยังไงให้การดำเนินคดีทุจริตของเราเนี่ยแน่นอนลงโทษได้อย่างแน่นอนหมายถึงการรวบรวมหลักฐานนะครับเพื่อพิสูจน์ความผิดของเจ้าหน้าที่ทุจริต ต้องมีกระบวนการที่มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลด้วยในการที่จะนำไปใช้ลงโทษเจ้าหน้าที่ทุจริตนะครับ ผมเลยเสนอนะครับจริงๆหลายคนเสนอแล้วฮะก็คือว่าองค์กรที่ทำหน้าที่สอบสวนคดีทุจริตนะครับก็คือปปช.เนี่ยควรจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มากกว่าที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับเช่นมาตรการที่มีอยู่ในกฎหมายอื่นนะครับแต่ปปช.เขาไม่มีเนี่ยเช่นมาตรการดักฟังฮะ มาตรการแฝงตัวนะครับหรือมาตรการพิเศษต่างๆที่เข้าถึงข้อมูลของเจ้าหน้าที่รัฐที่ทุจริตอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามาตรการเนี้ยปปช.ควรมี ไม่ได้มีเพื่อสร้างอำนาจให้ตัวเองนะครับแต่เป็นการมีเพื่อทำให้การสอบสวนคดีทุจริตเนี่ยได้รวบรวมหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดและจะได้ลงโทษคนที่ทุจริตได้อย่างดีอย่างมีประสิทธิผล แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเลยครับก็คือ นโยบายรัฐบาลนะ ผมเชื่อนะครับว่าทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยถ้านโยบายรัฐบาลเนี่ยนะครับที่เราเรียกว่ามีความตั้งใจมีความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาทุจริตเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดฮะที่จะทำให้ระบบราชการเนี่ยลดทุจริตลงนะครับและจะทำให้ราชการไทยโปร่งใสขึ้นเพราะนั้นในหลายๆประเทศทั่วโลกครับถ้านโยบายรัฐบาลนะครับมีความตั้งใจที่จะป้องกันทุจริตมีความตั้งใจที่จะปราบปรามการทุจริตอย่างชัดเจนเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยนะครับเป็นวาระที่ไม่ใช่เป็นแค่คำพูดสวยหรูแต่ต้องลงมือทำด้วยนะครับป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตในองค์กรปราบปรามคนที่ทุจริตอย่างเด็ดขาดเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทุจริตมันลดลงหรือหายไปและประเทศไทยก็จะโปร่งใสและพัฒนาขึ้นอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรายการมันอยู่ใต้โต๊ะ วันนี้เราได้ย้ำเตือนอีกคดี เพื่อเสริมสร้างการป้องกันการทุจริตในกระบวนการยุติธรรม เพื่อไม่ให้พวกเขาเผชิญกับความเสี่ยงที่จะตกเป็นจำเลยเสียเอง